สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Daily Dose Podcast ภาษาอังกฤษสั้นๆ สำหรับพยาบาลไทยและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข A short English podcast for Thai nurses and healthcare professionals. วันนี้เราจะเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ ในการสอบถามเกี่ยวกับการปัสสาวะของผู้ป่วย เป็นหัวข้อที่อาจจะดูละเอียดอ่อนนะคะ แต่การพูดอย่างสุภาพจะช่วยให้การสื่อสารดีขึ้น Ready? Let's get started. บทสนทนาก่อนเลยค่ะ I'd like to ask you about your urination.
Sure.
How many times do you urinate in a day?
Maybe 6 or 7 times.
Do you feel any pain or burning when you urinate?
Yes, it burns a little.
Is urine clear or dark?
It looks darker than usual.
Do you ever have trouble holding your urine?
Sometimes, yes.
Thank you. I'll inform the doctor. แบบฝึกพูดนะคะ I'd like to ask you about your urination. I'd like to ask you about your urination. ก็คือดิฉันขอสอบถามเกี่ยวกับการปัสสาวะของคุณนะคะ How often do you urinate? How often do you urinate? นะคะ เวลาถามว่าปัสสาวะบ่อยแค่ไหนนะคะ How often do you urinate? แล้วก็คุณรู้สึกเจ็บหรือว่าแสบเวลาปัสสาวะไหมนะคะ Do you feel any pain or burning? Is your urine clear or dark? นะคะ เวลาจะถามว่าปัสสาวะใสหรือว่าเข้มนะคะ Is your urine clear or dark? เวลากลั้นจะสอบถามว่ากลั้นปัสสาวะอยู่หรือไม่อยู่นะคะ ก็คือถามว่า Do you have trouble holding your urine? การกลั้นปัสสาวะนะคะ ก็คือคำว่า hold นะคะ Do you have trouble holding your urine? ก็คือคุณกลั้นปัสสาวะอยู่ไหมคะ แล้วก็ Have you noticed any blood in your urine? ก็คือคุณเคยเห็นเลือดนะคะในปัสสาวะไหม สังเกตดูไหมคะว่ามีเลือดในปัสสาวะไหมนะคะ ก็คือให้พูดว่า Have you noticed any blood in your urine?
ดูคำศัพท์ค่ะ Urination ก็คือการปัสสาวะ Urinate ก็คือปัสสาวะ Pain หรือว่า burning แปลว่าเจ็บนะคะ หรือว่าแสบ Clear urine ก็คือปัสสาวะนิสัย Dark urine ก็คือปัสสาวะสีเข้มนะคะ Frequent urination ก็คือปัสสาวะบ่อยคำว่า frequent นะก็คือบ่อยนะคะ ใส่เข้าไปกับคำว่า frequent urination ก็คือปัสสาวะบ่อย ถ้าปัสสาวะลำบากนะคะ พูดคำว่า difficulty urinating difficulty urinating ถ้ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็คือคำว่า incontinence incontinence ถ้ามีเลือดในปัสสาวะก็ต้องพูดว่า blood in urine ก็คือตอนนี้นะคะเป็นตอนที่เราได้เรียนรู้วิธีสอบถามอาการเกี่ยวกับการปัสสาวะอย่างสุภาพและก็มืออาชีพนะคะ การพูดอย่างระมัดระวังในหัวข้อที่ละเอียดอ่อนแบบนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกพูดแล้วก็ใช้กับผู้ป่วยในสถานการณ์จริงนะคะ Keep practicing and try using these phrases in real conversation. แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ English Daily Dose นะคะ Thank you for listening.